นี่ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาทำเมนูพิเศษครับผม ขั้นตอนง่ายๆ นะครับ สดๆ ร้อนๆ นะครับเพื่อนๆ ใส่กระเจี๊ยบแดงนะครับผม ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง โอ้ ร้อนๆ ครับ เครื่องพิเศษครับผม เครื่องพิเศษ เราใส่เกลือครับผม มันน่าไม่ที่เลยพี่ ที่เลยเนาะ โป้จง
โน่ ที่เลยป่ะเนาะ
โอเค โอเคนะครับผม มีนิดนึงผักชีฝรั่ง พริกแห้งครับผม <laughs> สุดยอดเลยครับวันนี้ ร้อนๆ สดๆ ร้อนๆ เพื่อนๆ อร่อย